สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาเบิ่งไอ้ระบบปุ๋ยนะครับ ที่ปล่อยไปตาม สายน้ำหยดนะครับ ต้นทุนอยู่ประมาณ5บาทนะครับเนาะเอาวัสดุเหลือใส่มาเฮ็ดนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นระบบปุ๋ยน้ำหยด5บาทนะครับ เพราะว่าผมได้ซื้อตั้งแต่ ตัวนี้นะครับเนาะสายยาง น้อยนะครับ เป็นสาย เขาเอื้นสายระดับน้ำนะครับเนาะผมซื้อเมตรละ5บาทนะครับส่วนตัวนี้สายยางตัวนี้ผมก็มีอยู่แล้ว ระบบปุ๋ยนะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับถัง200ลิตรนะครับ สองก็คือ ว่าวน้ำหยดนะครับ ที่เขาซื้อมาเพื่อต่อระบบน้ำหยดอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นว่าวน้ำหยดนะครับ แล้วตัวนั้นก็เป็นว่าวน้ำหยดนะครับ ระบบของมันก็คือ เวลาเขาเปิดปั๊มขึ้นมานะครับ เปิดระบบขึ้นมานะครับปึ๊บแม่นบ่ครับ มันก็ดูดมาดูดมาดูดมาอันนี้ก็ยิบปล่อยออกนี่นะครับ อันนี้ก็ยิบปล่อยน้ำเข้าถัง200ลิตรนะครับ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ก็ที่ดูดนะครับ ดูดเข้าปั๊มดูดผ่านปั๊มเป็นการต่อหลังปั๊มนะครับเนาะอันนี้ ที่ดีกว่าระบบไอ้เวนจูรี่นะครับเนาะ สำหรับไอ้สายยาง ตัวน้อยตัวนี้นะครับ สายยางตัวน้อยตัวนี้มันที่ดูดได้ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ประมาณ100ลิตรนะครับ ถัง200ลิตรก็ใส่ได้2ชั่วโมงก็พอดีนะครับน้ำก็ทั่วพอดีนะครับเนาะ2ชั่วโมงเพราะว่า ผมใส่สายน้ำหยด20เส้น2รูนะครับ มันก็ ซึมเร็วนะครับ มันก็ชุ่มเร็วนะครับเนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ประมาณนี้ ต่อก็ต่อหลังปั๊มนะครับเนาะ